มีอะไรจะคุยอ่ะ ไม่รู้จะเอาไงเรื่องแม่ เรื่องที่บ้านอีกไม่ใช่โตกันแล้วแมน
อืม
เป็นยังไงเรา
ไม่รู้อ่ะ
ทำเล่นเลยโดนเขาด่า
ตอบบุหรี่ดูดิ เครียดอะไรของมึงเนี่ย
หลายๆเรื่อง แมนมึงจำไว้อย่างรู้ว่า นั่งอย่างเงี้ยนั่งคุยคุยคุยได้กูไม่บอกมึงกูไม่สอนมึงแล้วมึง จะรู้ไหมใครจะมาคอยบอกมึง คุยกันก็ได้นั่ง เล่นกินเบียร์ที่คุยกันได้เตือนได้เลยนั่งเพลินๆเนี่ยเพลินพรมแดนก็ได้ นะ
อืม
นกยูงลำแพนนะ
อืม
นกยูงอ่ะ นกยูงอ่ะที่มันบิน ลำแพน อึ่งอ่างอ่ะเป่าแคนเลย
อืม
จิ้งหรีดดีดเบสอ่ะ หมูป่ายังเป่าคลาริเนตเลย หมีเป่าทรัมเป็ต
ฮะ อะไรนะ
แรดตีตะโพนนะ แรดเป่าสไลด์ ฝูงควายอ่ะร้องเพลงสากลนะ อึ่งอ่างเป่าแซกโซโฟน ลิงขโมน
อะไรนะ
ลิงขโมนน่ะลิงอ่ะ
ลิงอ่ะ
ดีดกีตาร์โซโล่ จริงๆ
อืม
อ้าวไม่เชื่อกูมึงลองดูสักวันมึงจะรู้เอง เรื่องนี้เวรกรรมนะ
บุหรี่ดูดบ้างดีกว่า
โอเค